กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ เพียวแซนดี้ที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้โห ก็เป็นการ์ดตัวละคร ย้อมสีอีกรอบนึงนะครับ หลังจากผ่านพ้นไปของอีเวนต์สุดสาครมาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับ โอเคก็ไปดูกันภายในเกมกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมก็อาจจะ ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ ก็หลังจากที่มาดูความสามารถของตัวละครแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรือว่าแปลกใหม่เลยทีเดียวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ดีกว่านะครับสำหรับตัวของ เพียวแซนดี้นะครับ เพียวแซนดี้นะครับความสามารถก็คือเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดๆก็ตามนะครับ โอกาส 75% ขโมย marble ฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดภายในแถวนะครับเป็น 6 เท่าของพื้นที่ที่เราไปตกนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าเนี่ยโอกาส 70% ที่จะทำลายสิ่งติดตั้ง พื้นที่เอฟเฟกต์และก็สิ่งอัญเชิญภายในระยะที่ทอยลูกเต๋าได้นะครับ แล้วก็โอกาส 60% ป้องกันขโมย marble นะครับ skill ถัดมาเมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามโอกาส 60% ยกเว้นค่าผ่านทาง หลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดๆก็ตามโอกาส 75% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับฝั่งตรงข้ามแบบสุ่ม จากนั้นนะครับย้ายพายุทรายความฝันไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของฉันภายในแถวนะครับ แล้วก็ใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของฉันเองนะครับโอกาส 80% เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามที่อยู่ภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับโอเคก็มา recap อีกทีนึงนะครับสำหรับความสามารถของแซนดี้นะครับก็คือถ้าให้พูดโดยรวมอ่ะมันตัดความสามารถของแปลนโดดออกไป แล้วก็ skill ป้องกันอัญเชิญนะครับรวมถึง skill ที่เป็นตก พื้นที่ตัวเองเนี่ย ก็จะสามารถทำลายสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญได้นะครับภายในแถวนะ แล้วก็สาบฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกนั่นเองนะโอเค แต่ว่ามันเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็คือเหมือนยัด skill คอร์สนะครับ costume ที่ 1 หรือเปล่านะครับ ถ้าจะไม่ผิดของแซนดี้อ่ะที่เป็น skill ทอยผ่านแล้วก็จะทำลายสิ่งติดตั้งพื้นที่เอฟเฟกต์สิ่งอัญเชิญภายในระยะที่ทอยได้นะครับ เข้ามาในตัวเลยนะ แล้วก็มี skill ยกเว้นข้ามอันทางนะครับไอ้ skill ยกเว้นข้ามอันทางเนี้ยมันไม่จำกัดครั้งด้วยนะครับ แถม ยังเป็น skill ยกเว้นแบบภายใน turn ตัวเองเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกย้ายอ่ะมันก็จะจบ turn เลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับไอ้ตัวเนี้ย ก็เป็นแบบคล้ายๆพวก skill jetpack โต้กลับอ่ะนะครับประมาณนั้น ส่วน skill ที่มันยังคงอยู่ก็คือ skill พายุความฝันแล้วก็โซ่ตรวนนะครับ buff มา 5% นะครับจากของเดิมอยู่ที่ 70% เทียบเท่ากันเลยกับ Sandy เวอร์ชันเดิมแล้วก็ Black Horus นะครับแต่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 75% นะครับโอเคก็ เอาจริงๆนะครับ <laughs> ผมชอบเวอร์ชันเดิมมากกว่านะครับแซนดี้ร่างเดิมอะ ดูดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีแปลนโดดในตัวนะครับ ถึงมันจะไม่มี skill start เริ่ม turn ใน costume นะครับ เหมือนเพียวแซนดี้อ่ะโหก็ยังมองว่าแซนดี้ร่างเดิมมันโอเคกว่านะครับ ตรงที่มันมีความสามารถที่สามารถแบบ ลบ skill สิ่งติดตั้งนะครับสิ่งอัญเชิญภายในแถวได้นะครับคือตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาเวลาเจอแบบกับตัวเกล็ดหิมะของเมเรียวไงนะครับไอ้ skill ทำลายอ่ะนะครับมันทำลายแค่ในระยะนะครับมันไม่ทำลายบนจุดที่ยืนอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นควรแบบเป็นข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันไปเจอเกล็ดหิมะก็อาจจะเป็น โดนแก้ทางได้ง่ายนั่นแหละนะครับถ้าให้พูดนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับคือไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยอ่ะอีเวนต์เนี้ยนะครับก็เป็นอีเวนต์พักผ่อนเพชรก็แล้วกันนะครับแต่ใดๆนะครับอีเวนต์นี้ก็มีตัวละครที่กลับมาหน้าหาอะไรหลังอยู่นั่นเองนะครับสำหรับตัวเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับแล้วก็เป็นแซนดี้ร่างเดิมนั่นเองนะถามว่าตัวเทพีอัคคีนะครับตัวผีเสื้อไฟเนี่ยผมจะเรียกผีเสื้อไฟแล้วกันนะครับสั้นๆง่ายๆดี มันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับอันนี้ผมไม่รู้อนาคตนะครับแต่ถ้าให้พูดนะหลังจากเนี้ยมันก็จะมีแต่การ์ดตัวละครสายนักอัญเชิญเข้าเซิร์ฟไทยแล้วแหละนะครับเดี๋ยวมันก็กลับเข้าสู่ยุคนั้นเหมือนเดิมนะครับตัวละครอะไรก็ตามนะครับที่มันไม่มีป้องกันอัญเชิญนะผมมองว่าต่อไปอ่ะจะเล่นยากแล้วนะครับ รวมถึงตัวละครเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรกลับมาเลหลังนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดตัวละครที่ถามว่า ผลงานดีไหมดีมากนะครับแล้วเป็นการ์ดตัวละครที่ผมชอบหยิบมาใช้ลงลีกมากๆเลยนะครับแล้วมันก็เป็นตัวละครที่การันตีนะครับ9 win ได้ง่ายที่สุดเลยสำหรับส่วนตัวผมนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่โจมตีหนัก damage แรงนะครับการเหาะของมันครั้งหนึ่งเนี่ยที่ combo คู่กันกับ costume เหาะเริ่ม turn ใช่ไหมสามารถเจาะโล่ฝ่ายตรงข้ามได้รวดเร็วมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเอาไปจัดเซตดีๆนะครับมันก็จะได้เซตหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเซตมาตรฐานเลยนะครับที่ผมหยิบใช้งานบ่อยที่สุดสำหรับตัวเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับก็จะเป็นเซตตัวหมวกเนรเทศนะครับแปนยมทูตรองเท้าของโคแล้วสุดท้ายจะเป็นบัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆในที่กำลังลังเลแล้วก็อยากจะตามหาการ์ดตัวละครอะไรดีในอีเวนต์นี้แนะนำว่าเป็นเทพีผีเสื้อสมุทรภาษีดีที่สุดในบรรดาการ์ดที่มาให้ตามหาในอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับส่วนแซนดี้เวอร์ชันเดิมถามว่ามันน่าเล่นไหมนะครับ คือมันเป็นการ์ดที่กระแสค่อนข้างเงียบไปแล้วนะครับในตอนนี้ผมแทบไม่ค่อยเจอตัวแซนดี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คืออาจจะพบเจอได้แค่บางแผนที่อาทิเช่นแผนที่ดินแดนหิมะนะครับที่จะเจอน้องบ่อยนะครับเพราะว่า สามารถนำไป combo กับ skill โจมตีขโมย marble 6 เท่าภายในแถวได้นะครับ ก็คือน้องมันจะไม่กลัวกุหลาบเวลาโดนกุหลาบมันก็สร้าง skyland แล้วก็ตกเมืองเดิมแล้วก็ลูดกลับมาขโมย marble ฝั่งตรงข้ามได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเพียวแซนดี้เนี่ย ถามว่าภาษีมันแย่กว่าตรงไหนใช่ไหมก็คือ ถ้ามันเอา skill ไอ้ยกเว้นข้ามทางนี้ออกไปอ่ะแล้วเป็น ยกเลิกผนึกเคลื่อนย้ายนะครับผมอาจจะตามหาก็ได้นะอาจจะตามหาถึงเวอร์ชัน costume เลยนั่นเองนะเพราะว่าอะไรนะครับตัวละครที่เพิ่งมาล่าสุดเนี่ยมันคือตัวละครสุดสาครนะครับแล้วสุดสาครตอนเนี้ยเซตส่วนมากที่เขาใช้งานกันอะมันก็เป็นเน้นทอยผ่านเป็นหมัดเตะสุดสาครใช่ไหม แล้วมันมี skill ผนึกเคลื่อนย้ายอะนะครับไอ้ skill ผนึกเคลื่อนย้ายนี่คือแสบมากนะครับเอามาแก้ทางพวก จี้นะครับหรือว่าการ์ดตัวละครที่มี skill เคลื่อนย้ายเก่งๆนะครับหรือว่าพวก skill ที่เป็น meta อยู่อาทิเช่นเกาะลอยฟ้านะครับหรือ skill เหาะเริ่ม turn skill เคลื่อนย้ายแม่เหล็กเริ่ม turn อย่างเงี้ย โดนแก้ทางหมดนะครับถ้าโดนผนึกเคลื่อนย้ายเข้าไปนะครับการ์ดตัวละครอะไรก็ตามที่มันไม่มี skill ยกเลิกผนึกเคลื่อนย้ายจากตัวเนี้ยนะครับผมบอกเลยว่าเล่นยากมากนะครับแน่นอนนะครับว่าพวกตระกูลแซนดี้เนี่ย หรือตัวละครเพียวแซนดี้ที่มาเนี่ยมันเป็น skill เคลื่อนย้ายแบบพายุทรายใช่ไหมเป็นพายุความฝันนะครับพายุทรายความฝันซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าโดนผนึกเคลื่อนย้ายเข้าไปอ่ะมันจะไม่สามารถใช้งาน skill นี้ได้นะครับก็คือมันจะโดนบล็อก skill เคลื่อนที่ทุกประเภทในเกมเลยก็ว่าได้นะครับรวมถึงไอ้ skill นี้ด้วยนะ skill ของเพียวแซนดี้อ่ะที่เป็นเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับตอนยกเว้นข้ามทาง ก็โดนยกเลิกเหมือนกันนะครับก็คือจะไม่สามารถ เคลื่อนย้ายไปตรงไหนได้นั่นเองนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าอยากจะตามหาหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมไม่อยากเชียร์แซนดี้แล้วใน meta ตอนนี้นะครับเพราะเป็นการ์ดที่ ค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วนะครับแล้วก็เป็นการ์ดที่ กระแสค่อนข้างเงียบนะครับถ้าให้พูดถึงนะ ส่วน costume นะครับที่ผมไม่ได้พูดไปตอนต้นคลิปนะ ของเพียวแซนดี้มาด้วยกันทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกเนี่ยเป็น skill เหาะเริ่ม turn โอกาสอยู่ที่ 60% นะครับแน่นอนว่าถ้าเป็น skill costume นะครับ skill เคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะครับไม่สามารถถูกยกเลิกนะครับหรือว่าถูกแก้ทางได้ด้วย rune กระต่ายนั่นเองนะครับถัดมานะครับก็จะเป็น costume เวอร์ชันที่2นะครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส 50% ผนึกการยกเว้นข้ามทางฝั่งตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับไอ้ skill ผนึกยกเว้นข้ามทางเนี่ยมันเคยมีเข้ามาเซิร์ฟไทยแล้วนะครับในตัวของหุ่นนักล่านะครับไอ้หุ่นหัวส้มอ่ะนะครับซึ่งถามว่าไอ้ตัว costume ที่2มันมีจุดประสงค์อะไรหลักๆผมมองว่า ไอ้ skill ผนึกยกเว้นข้ามทางอ่ะคงไม่ได้เอามาแก้ทางอะไรเป็นพิเศษหรอกใน meta เนี้ยเพราะว่า ยกเว้นข้ามทางใน meta ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับอาจจะมีน้อยนะครับแต่ก็เห็นอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแบบ เกลื่อนกลาดขนาดนั้นครับถ้าให้พูดถึงนะคือจุดประสงค์หลักของมันอ่ะผมมองว่าเอามาเคลียร์โล่มากกว่านะครับเอามาช่วยแบบสแปมทำลายโล่ฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้แบบโล่ของเขาเนี่ยหายไปเยอะขึ้นนะครับแล้วก็สามารถช่วยเจาะการโจมตีจากแซนดี้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าให้เชียร์ที่สุดเลยก็แนะนำว่าเป็น costume ที่1จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเหาะเริ่ม turn เนี่ยมันเสียในประเทศ1ครั้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตัวของแซนดี้เองเนี่ยไอ้ skill เคลื่อนย้ายพายุความฝันเนี่ย มันจะไม่โดนในประเทศอยู่แล้วนะครับก็คือสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ยไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดภายในแถวได้นั่นเองนะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่ๆอีกทีนึงนะครับก็ลองพิจารณากันดูว่าชื่นชอบสไตล์การเล่นตัวละครนี้ไหมนะครับคือมันก็คงไม่แตกต่างจากตัวแซนดี้เท่าไหร่หรอกนะครับเผลอๆเนี่ยแซนดี้เวอร์ชันเดิมผมมองว่าภาษีดีกว่าเยอะนะครับเพราะว่ามีการอัญเชิญในตัวด้วยนะครับสามารถเล่นต่อได้ใน meta อัญเชิญที่จะเข้าไทยต่อไปนี้นะครับก็ <laughs> ลองพิจารณากันดูนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ย คิดว่าอีเวนต์เนี้ยเก็บเพชรได้ก็เก็บนะครับถ้าแบบไม่ได้อยากหาตัวผีเสื้อไฟจนมากเกินไปนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถามว่าผลงานของมันยังดีอยู่ไหมใน meta ตัวเนี้ยดีนะครับแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม make sure เลยว่าลงลีกสบายใจแน่นอนนะครับคว้า9 win ได้สบายนั่นเองนะครับโอเคก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคงไม่มีอะไรพูดเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ตัวละครย้อมสีเพียวแซนดี้นะครับก็ฝากคลิปรีวิวอีเวนต์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะช่วยพี่ๆในการประกอบการตัดสินใจกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับส่วนคลิปรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเคย กลับมาเนี่ยนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรก็สามารถลองกลับไปตามหาดูรีวิวกันได้ภายในช่องของผมนะครับรวมไปถึงตัวแซนดี้เองก็เช่นกันนะครับผมก็เคยทำเป็นคลิปรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ